Feedforward ดีกว่า Feedback Feedback นี่มันเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่เขาใช้ระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง หรือคนที่เขาสนิทกันรู้จักกันดีแล้วนะต้องสนิทกันพอสมควรนะครับที่จะ มาเป็นกระจกเงาให้ซึ่งกันและกันนะว่าสิ่งที่ฉันทำลงไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง ชื่อว่า feedback มันก็บอกกันแล้วนะว่าป้อนกลับแต่ป้อนกลับในมุมไหนป้อนกลับในสิ่งที่เขาทำมาแล้วไง มันก็เลยมีคนคิดใหม่ว่าเฮ้ย ถ้างั้นน่าจะมีดีกว่า feedback feed อะไรอ่ะ Feedforward โอ้โห Feedforward คือ feed ไปข้างหน้าอ่ะผมลองยกตัวอย่างให้ดูนะ อยากให้พวกเราไปใช้กันนะฮะไม่ใช่อะไรหรอกครับ สมมติว่า เดิมอ่ะเราใช้ feedback บอกว่า คุณทำเรื่องนี้ได้ดีมากเลย ลูกน้องคุณก็แหงอยู่แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วแต่ถ้าจะเปลี่ยนจาก feedback เป็น feed forward แทนที่จะพูดว่าคุณทำเรื่องนี้ได้ดีมากเราจะชมเขาก่อนนะโอ้ทำได้ดีมากเลย และเมื่อไหร่เรื่องนี้จะต่อยอดได้ล่ะ แล้วเมื่อไหร่เรื่องนี้คุณจะสอนคนอื่นต่อได้ไหมเห็นไหมฮะเอาไปสอนต่อเอาไปต่อยอดหรือทำอะไรได้อีก นั้นคำพูดที่ใช้ ก็คือทำอะไรได้อีกต่อยอดได้ไหมประยุกต์ไปได้ต่อไปได้ยังไงให้ทุกคนมีส่วนร่วมได้หรือเปล่า แต่บางคนใช้ feedback แบบ negative ครับเจอลูกน้องพูดอะไรมาปั๊บบูลลี่กลางห้องประชุมเลย ไอเดียนี้ไม่ work เพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ เออผมจบวิศวะจบวิทยาศาสตร์มานะไอ้เจ้านายจบวิศวะวิทยาศาสตร์เนี่ย ชอบหักหน้าชาวบ้านเขาอย่างนี้บ่อยหาเหตุผลทั้งวัน อันนี้เป็น negative feedback คุณจะไม่ได้ ลูกน้องสมัยใหม่จะไม่มาทำงานกับพวกคุณนะกลุ่มคุณเนี่ยก็แก่กันไปแล้วก็เสียงดังแล้วก็ด่าชาวบ้านเขาอย่างนี้ไปเรื่อย ก็ไม่ใช่วิศวะทุกคนวิทยาศาสตร์ทุกคนจะเป็นนะฮะหลายๆคนเขาก็ไปฝึกความเป็นผู้นำมาเขาจะเปลี่ยนไป แทนที่จะบอกเด็กๆว่าไอเดียนี้ไม่ work เพราะอย่างงู้นเพราะอย่างนี้คุณหาแต่ปัญหา ทำไมเราไม่ไม่พูดว่าเอ๊ะ ถ้ามีอย่างนี้เพิ่มเติมล่ะเอ๊ะถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ล่ะเอ๊ะเรามีทางเลือกอะไรอีกไหมเอ๊ะเรามีความเป็นไปได้หรือ possibility อะไรอีกน้อง ชวนคุยฮะชวนคิดให้เขาสมองมัน ต่อยอดเนี่ยให้เดนไดรท์มันเชื่อมนะ แตกกระจายสมองมันเนี่ยฮะต้องเล่นเรื่อง neuroscience เล่นเรื่องประสาทวิทยาถึงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเนี่ย เด็กสมัยใหม่เขาไม่โง่เลยครับเขาเบื่อเบื่อพวกเราที่เอะอะอะไรก็ด่าเขาหาแต่ปัญหาสมัยนี้เขาหาทางออก ที่แย่กว่านั้นคือเจ้านาย ประเภท feedback อย่าง negative ชอบใช้คำว่าวัดผลยังไงวัดผลยังไงวัดทุกมิติหรือยังเอาอะไรมาวัดวัดไอ้นี่ พวกอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยชอบใช้ negative feedback กับเด็กๆอ่ะเด็กมันเครียดฆ่าตัวตายไปก็เยอะเด็กเกลียดการเรียนรู้ไปก็เยอะ คุณถามงั้นมันเพื่ออะไรฮะ อาจารย์มหาลัยหลายๆคนไม่ทุกคนนะครับ มีแต่ความรู้แต่ไม่เคยประยุกต์ไง เด็กมันก็เริ่มดูถูกอาจารย์ว่าอาจารย์เปิดตำรามาสอนนี่หว่าเถอะเอ้ยแน่จริงทำแข่งกันไหมเห็นนะนั่นก็เป็นไปได้ที่มหาวิทยาลัยจะต้องเริ่มปิดตัวลงเป็นไปได้สูงครับถ้าอาจารย์ไม่ปรับปรุงตัวนะฮะ แทนที่จะพูดว่าวัดผลยังไงวัดผลยังไงเป็นตัวเลข เราถามในการวางแผนดีกว่าไหม น้องวางแผนยังไงน้องจะใช้คนแบบไหนน้องจะพัฒนาได้ยังไงแล้วเดี๋ยวเรื่องวัดผลเราค่อยคุยกันทีหลังก็ได้ จะวัดอะไรกันนักกันหนาขนาดนั้น นี่การค้านะครับการแข่งขันทางธุรกิจนะครับ มันไม่ใช่งานวิชาการ นะครับเรา เรากำลังแข่งขันครั้งใหญ่เราไม่ใช่เป็น เอออะไรนะพิพิธภัณฑ์เราไม่ไม่ใช่แบบไปเป็นหอสมุดแห่งชาติแบบนั้นเราไม่ใช่นะฮะ นะครับอ่ะมีคำถามอีกเช่นเราชอบ feedback อย่างตรงๆไหม เช่นว่า น้องทำไมไม่ทำตามขั้นตอน น้องทำไมข้ามหน้าข้ามตาเจ้านายน้องไม่ไม่ดูระดับการบังคับบัญชาอันนี้เป็นคำพูดที่เป็น feedback ถ้าเป็น feedforward ก็คือ เออน้อง เราจะหามุมมองที่แตกต่างจากทุกระดับทั้งองค์กรได้อย่างไร น้องเรื่องที่น้องพูดมาดีมากชมไปก่อน เรื่องที่น้องพูดมาดีมากเลยเราจะสร้างให้ทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วมได้ยังไงให้ชุมชน สังคมมีส่วนร่วมได้ยังไงคำถามพวกนี้เป็นพวก feed forward อ่ะถ้ากลับมาแบบง่ายๆเลยนะ คุณไปไล่บี้ไปไล่บี้ลูกน้องคุณ มิตินี้มองยังมิติมองนี้ยังวัดผลมิตินี้ยังไงมิตินี้มองยังวัดผลยังไงโอ้โหเด็กมันนะ โดนโดนอัดมาตั้งแต่เรียนหนังสือในมหาลัยกับ จบออกมาทำงานก็เจอเจ้านายพวกคุณอัดอีกอ่ะ ก็ไม่แปลกหรอกครับที่คุณรักษาเด็กเก่งๆรุ่นใหม่ไว้เอาไว้ไม่ได้ Negative feedback นี่แย่ที่สุดนะอย่าพยายามทำนะฮะ ดีขึ้นมาหน่อยคือ positive feedback แต่ถ้าดีกว่าคือ feed forward feedback มันเป็นแค่เห็นสิ่งที่ได้ทำนะเป็นกระจกเงาสะท้อน แต่ feed forward นี่คือตั้งคำถามต่อยอดตั้งคำถามให้สมองมันพัฒนาตั้งคำถามเพื่อเห็นโอกาสใหม่ๆอย่าลืมชมเขาด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ Feedforward เอาไปใช้นะครับโชคดีครับ
Turn on the light before you blame anything in this world.